โอมชัน วันนี้วันที่2เดือนมิถุนายนปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ทุกสิ่งที่พ่อที่แท้จริงบอกลูกนั้นเป็นจริง ให้คงอยู่อย่างเต็มไปด้วยสัจจะกับพ่อที่แท้จริงเช่นนั้นขออย่าได้มีความผิดหรือการหลอกลวงในตัวลูก คำถามของเมอรีในวันนี้ ความแตกต่างอะไรที่ลูกๆเข้าใจอย่างชัดเจนมากๆในการบรรจบพบกัน คำตอบ บรามินทำอะไร สูตรทำอะไร หนทางของความรู้คืออะไร และหนทางของการกราบไหว้บูชาคืออะไร สนามรบของทหารทางกายนั้นคืออะไร และสนามรบของลูกนั้นคืออะไร ลูกๆเท่านั้นที่เข้าใจความแตกต่างเหล่านี้ทั้งหมด ไม่มีใครอื่นใดเข้าใจความแตกต่างระหว่างยุคทอง และยุคเหล็ก ดังนั้นบาบาได้ให้ความเข้าใจถึงความแตกต่างอันกว้างใหญ่ของโลกเก่าและก็โลกใหม่ สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นอิสระจากการถูกลงโทษให้สะสางบัญชีของลูกทั้งหมด อย่าได้ซ่อนสิ่งใดจากพ่อที่แท้จริง ละเลิกการพูดโกหกและก็หลอกลวง ให้อยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำ จุดที่สอง ดังเช่นที่พ่อนั้นนำประโยชน์มาให้แม้กับผู้ที่เป็นอันตรายกับลูก ในทำนองเดียวกันจงนำประโยชน์มาให้กับทุกๆคน ให้คำแนะนำของพ่อที่แท้จริงกับทุกๆคน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็คือ ขอให้ลูกนั้นทำสันสกาพระเจ้าของลูกให้เต็มไปด้วยผลโดยการใช้มัน แล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ขอให้ลูกนั้นทำสันสกาพระเจ้าของลูกนั้นให้เต็มไปด้วยผลโดยการใช้มัน แล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ ลูกๆผู้ที่ใช้สันสกาพระเจ้าของพวกเขาในงาน จะจบสิ้นความคิดที่ไร้สาระของพวกเขาได้โดยอัตโนมัติ การทำสิ่งใดให้เต็มไปด้วยผลนั้นหมายถึงการประหยัดมันหรือว่าเพิ่มมัน ไม่ควรที่ลูกนั้นใช้สันสกาเก่าๆของลูกอยู่เรื่อยๆแล้วเก็บสันสกาพระเจ้าของลูกไว้ในล็อกเกอร์สติปัญญาของลูก ลูกนั้นมีนิสัย มากมายที่จะเก็บสิ่งดีๆไว้ใน ตู้แล้ว เงินของลูกไว้ในแบงก์ พวกเขามีความรักต่อสิ่งเก่าๆแล้วก็ใช้มันตลอดเวลา อย่าได้ทำเช่นนั้นที่นี่ที่นี่ลูกนั้นจะต้องทำทุกสิ่งให้มีค่า ด้วยความคิดคำพูด และทัศนคติที่เต็มไปด้วยพลังของลูกแล้วต่อมาลูกก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จได้ คติพจน์ในวันนี้ พ่อและก็ฉัน เมื่อลูกนั้นมีร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองอยู่นี้อยู่กับลูกแล้วอุปสรรคไม่สามารถอยู่เบื้องหน้าลูกได้ พ่อและก็ฉัน เมื่อลูกนั้นมีร่มฉัตรแห่งการปกป้องคุ้มครองนี้อยู่กับลูกอุปสรรคไม่สามารถอยู่เบื้องหน้าลูกได้อัจฉะโอมชานติ